เอา ผู้จำเป็นรัก ของ
เดี๋ยวนี้กำลังเติมพลังครับ
อืม
สิเข้าป่าไต่เห็ดเดี๋ยวนี้เติมน้ำมันคนก่อน
ฮอดพิกัดเด้อเพื่อนๆ
ถ้าเบิ่งผลงานตอนเช้าเด้อครับหกโมงเช้าที่สายให้เบิ่ง ฝากติดตามนำเด้อ
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ก็เอามาแล้ว
ตอนนี้เอามาแล้วครับนี่น้ำขางทาง
ในแกง ในแกงหนึ่งเนี่ย
เอามาฟักลิ้นซื่อๆ
มาเด้อครับมากินข้าว
ครับผมจะได้ก็ฝากติดตามช่องไอ้หนุ่มเกษตรไทยกสินเนี่ยเด้อครับเด้อครับ ลูกบันปลาชาแนลครับผม ครับผมเฮ็ดนาแลกำลังสีเป็นจีขึ้น เป็นจูมขึ้น เนี่ย พี่น้องมาพออีกโมหนึ่งเฮ็ดนาแลโอ้ยเนาะ อยากแก่ละ อยากแก่คน คนนะ คนนะ พี่ คนนะ นี่อีกได้พี่น้องพี่ พี่ กำลังสีดอกน้อยๆ พี่ กำลังสิเป็นจีขึ้น อืม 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 คนนะ โอ้มันอยู่ใต้ตอง หลายหลายหลายครับหลาย ถือบอกบอกเลยเลยว่าหลายปลานี่ ปุ่นนะ เออ หมูเดียว สองดอกนี่พี่น้อง งามงาม เจ้าว่าข่อยพ่ออีหยัง ข่อยพ่อไข่เห็ดละโงกเหลืองแหม เอา นี่สันติ คุณน่ะ ไข่เห็ดละโงกเหลือง พี่น้องไข่งามงาม พุ่น นี่ เห็ดกอนะครับผม เนี่ย ดอกสวยๆเลย อืม นี่ครับเห็ดกอ นี่ โอ้มาตอนเช้าเขาก็มา เห็นอีกแล้วหลังจากฝนตกเนาะ ฝนตกนั่นก็มาพ้อเรื่อยๆอยู่ครับ เห็ดกอครับ สวยๆ เห็ดหน้าแหละ หนึ่งดอก นี่ดอกสอง ดอกที่สามกำลังสิเป็นจีบ่เอา มาเจอร่องรอยเห็ดกอ เห็ดกอก็ เท่าแล้วครับ โอ้ยเนาะ โอ้น่ะ เสียดายอยู่เสียดาย ดอกนี้ได้อยู่ นี่เท่าเบิดละ ได้ดอกเดียวนี่ละดอกมุนมุน สวยสวย เห็ดอีหยังนอ อันนี้เห็ดคาครับ อันนี้เห็ดแดงโอ้ เท่าแล้ว เฮ้ยเบิ่งเห็ดอันนี้คนบ่เห็นคนบ่เห็นพูนน่ะ พูนน่ะ พูนน่ะ สี่ดอกงามๆห้าดอก ห้าดอกงามๆพูนน่ะ พูนน่ะ ปากเด้อจ้าปากเด้อมีคนมามีคนมา พูนน่ะพูนน่ะพูนน่ะ ปุ้ยเห็ดหน้าเหลืองงามงามพูน พูนน่ะ เอาเก็บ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 มาเก็บน้ำกันมาเก็บน้ำกัน สวยงามมาก